เกษียณมาแล้วได้เงินกบข.แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะครับ เพื่อนๆเคยคิดแบบนี้กันหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เกษียณมาแล้ว แล้วก็ออมต่อทั้งก้อน เงินกบข.ก็เติบโตนะครับ เติบโตเกือบ 200,000 เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ พร้อมแล้วครับป่ะ ท่านนี้นะครับเขาเกษียณเมื่อปี 65 นะครับ เกษียณ นะครับตุลา 65 นะครับ แล้วก็ยอดเงินสิ้นปี 65 เนี่ย 31 ธันวาคม 65 เนี่ยมีอยู่ 1,500,000 นะครับ 1,521,000 นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ จะมีหน่วยลงทุนนะครับ ก็ จำนวนหน่วยลงทุนเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแผนหลัก แล้วเขาใช้แผนสมดุลตามอายุนะครับ กฎเกษียณ 60 ปีเนี่ยก็จะมี สัดส่วนประมาณ เงินฝากและตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยประมาณ 50% แล้วก็หุ้นเนี่ยประมาณ 50% นะครับ แต่ว่าตอนที่กดเกษียณเนี่ยพอผ่านมาจนถึงสิ้นปีเนี่ย ราคามันก็ขยับเล็กน้อยนะครับทำให้สัดส่วนมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะตามมาดูกันนะครับ ทีนี้พี่ท่านนี้นะครับเขาก็ใช้ตารางคำนวณนะครับ แล้วก็ มีการจดบันทึกมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คร่าวๆก็คือวัน เกษียณตุลาเนี่ย นะครับ แล้วก็กดเขาเรียกนะครับ เปลี่ยนแผนก่อนตุลาเนี่ยมันเปลี่ยนแผนไม่ได้นะครับ หลังจากเกษียณมาแล้วเนี่ย ก็คือจะใช้ยาวมาเลยนะครับ ทีนี้เราก็ ดูตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ 31 ธันวาคม 65 เนี่ยมีเงินกบข.อยู่ประมาณ 1,500,000 นะครับ การคำนวณนะครับก็คือเมื่อเกษียณมาแล้วเนี่ยมีแต่เงินนำส่งอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีเงินอย่างอื่นนะครับ เงินตั้งต้นนะครับ ตั้งแล้วก็เปรียบเทียบกับเงินปัจจุบันนะครับ มันก็จะเกิดส่วนต่างขึ้นมานะครับ ใครใช้ตาราง 339 ก็จะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวไปที่ผลลัพธ์ล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยวันที่ 29 นะครับ สิงหานะครับ 29 สิงหาวันแอปนะครับ เมื่อกบข.ประกาศเนี่ยตอนนี้พอร์ตของท่านนี้นะครับมีมูลค่า 1,700,000 บาทนะครับ จาก 1,520,000 นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,700,000 เนี่ย เงินกบข.เพิ่มขึ้นมา 1,800,000 186,000 นะครับ ประมาณ 180,000 ก็เกือบ 200,000 เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเงินกบข.นี่ก็เติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย 12% เนี่ยเป็นการเทียบนะครับ เทียบตั้งแต่ เกษียณนะครับ ไม่ได้เทียบเป็นปีต่อปีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ผมก็เคยถามพี่เขาแล้วพี่ก็บอกไม่เป็นไรนะครับ เพราะอยากจะรู้ว่าตั้งแต่เกษียณมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเงินกบข.โตเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยไม่มีการ คิด ตอนสิ้นปีที่แล้วนะครับ สิ้นปี 66 นะครับเขาก็คิดรวดเดียวเลย นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกนะครับว่าพี่ท่านเนี่ย เดิมทีนะครับเกษียณตอนปี 65 เนี่ย เปลี่ยนแผนไม่ได้นะครับทีนี้กบข.มีการแก้กฎหมายในช่วงมีนานะครับมีนาคม นะครับ66ว่าคนที่ออมต่อเนี่ยสามารถแก้เปลี่ยนแผนได้นะครับ พี่ท่านนี้ก็เลยมาลงเรียนคอร์ส Online เนี่ยประมาณ ต้นปี 66 นะครับเพื่อเตรียมที่จะเปลี่ยนแผนกบข.นะครับซึ่งคอร์ส Online เนี่ยก็เป็นคอร์สสอนนะครับของเพจเร่งกำไรนะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็มีคอร์สสอนนะครับใน Skilllane นะครับไปที่เว็บ Skilllane นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ากบข.หรือ ลองค้นหาดูนะครับก็จะมีคอร์สเร่งกำไรกบข.อยู่นะครับมูลค่าราคานะครับ 1,990 บาทใครที่เรียนครั้งแรกนะครับให้กด รับส่วนลดนะครับ300 บาทด้วยก็จะเหลือ 1,690 นะครับ ทีนี้ทางนั้นใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ดูได้เลยนะครับเอาละทีนี้ เมื่อพี่ท่านนี้เรียนเสร็จนะครับ เขาก็อันนี้ผมก็จะไม่พูดถึงว่า คอร์สสอนอะไรยังไงนะครับ <coughs> เอาเป็นว่าเราก็มาดูพี่ท่านนี้นะครับว่าการที่เขามาเรียนเนี่ยผมจำได้ว่าผมเองก็ หนักใจนะครับเพราะว่าคนที่เกษียณมาแล้วเงินเยอะมันไม่มีเงินนำส่งนะครับก็เลยพยายามสอนพี่เขาให้ใช้แผนเสี่ยงที่เหมาะสมมากที่สุดนะครับก็สิ่งที่พี่เขาทำนะครับก็คือ เมื่อกบข.แก้กฎหมายเสร็จก็มีการเปลี่ยนแผนครั้งแรกนะครับ เปลี่ยนแผนเนี่ยเดิมทีนะครับพี่เขาใช้แผน สมดุลตามอายุนะครับสมดุลตามอายุกฎเกษียณ60เนี่ย จะทำให้ มี แผน เงินฝากและตราสารหนี้นะครับ เราก็เอาจำนวนหน่วยเนี่ยไปคิดนะครับ แล้วก็มีเงินบางส่วนแผนหลักนะครับยังอยู่ในแผนหลักก็คือพวกเงินชดเชยเงินประเดิมนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยยังเปลี่ยนแผนไม่ได้นะครับ การ นะครับ แล้วกราฟตัวเนี้ยก็เลยเอามาทำเป็นกราฟเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิด เอาจำนวนหน่วยนะครับพวกเนี้ย มาคูณกับราคา NAV นะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับทีเนี้ย เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกันผมก็เลยทำการลบต้นทุนออกนะครับก็คือ เอาต้นทุนเนี่ยไปลบนะครับก็จะทำให้เห็นว่า จุด00เนี่ยคือ ราคาพอร์ตเริ่มต้นนะครับ 1,521,000 นะครับ แล้วทีเนี้ยพอผ่านไปสักแต่ระยะแต่ระยะนะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ผลก็คือจาก 1,521,000 นะครับ ถ้าพี่เขาไม่เปลี่ยนแผนใดๆเลยนะครับณปัจจุบันณวันแอปที่28นะครับ จะมีมูลค่าพอร์ตนะครับเป็นเงินประมาณ 1,580,000 นะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะครับประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะครับ แต่การที่ เขาเปลี่ยนแผนครั้งที่1นะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนแผนครั้งที่1ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เปลี่ยนแผนอีกเลยนะครับ พอมาวันที่28สิงหาคม67เนี่ย จะมีเงินนะครับกบข.เนี่ย จะมีมูลค่าพอร์ตประมาณ1.6 ล้านนะครับ ก็ขยับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 70,000 80,000 นะครับก็ราวๆนี้ นะครับ แต่ ผ่านไปสักระยะหนึ่งพี่เขามีการเปลี่ยนแผนครั้งที่2นะครับไปใช้หุ้น65นะครับซึ่งหุ้น65เนี่ย ก็จะมีบางช่วงนะครับที่ มันตกนะครับตกจนหลุดต้นทุนมาเลยนะครับก็คือ ติดลบนะครับด้านเนี้ยแต่ด้วยความที่ พี่เขาก็ตั้งใจนะครับเขาก็ทนต่อสุดท้ายมันก็พลิกกลับมามีกำไรนะครับ ไม่มีกำไร ทั้งนี้ถ้าพี่เขาไม่เปลี่ยนแผนอีกเลยนะครับก็คือใช้หุ้น65แล้วก็ยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับพอร์ตก็จะมีมูลค่า 1,630,000นะครับก็คือราวๆตรงนี้ นะครับ ทีนี้แต่เขามีการเปลี่ยนแผน นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่3เปลี่ยนไปใช้แผนหุ้น35นะครับซึ่งแผนหุ้น35เนี่ย ก็ เปลี่ยนนะครับมีมูลค่าก็ใกล้เคียงกันนะครับครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยก็มีมูลค่าใกล้เคียงกัน นะครับ แต่ทีนี้เราลองดูนิดนึงนะ ครั้งที่3เนี่ย นะครับ เห็นไหมครับว่าหุ้นเนี่ย มันขึ้นมาหุ้นต่างประเทศแล้วมันก็มีการย่อลงมานิดนึงนะครับซึ่งย่อลงมานิดนึงเนี่ย การที่พี่เขาเปลี่ยนจากหุ้น65นะครับมาเป็นหุ้น35เนี่ยเห็นไหมครับว่าพอเด้งขึ้นเนี่ยมันได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับ ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นเยอะเพราะมันเป็นแผนหุ้น65ใช่ไหมครับ แต่พี่เขาเปลี่ยนแผนเนี่ยมันขึ้นช้าลงเพราะว่ามันใช้หุ้น35นะครับดังนั้นจุดตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ เปลี่ยนแผน พูดง่ายคืออาจจะไม่ดีนะครับอาจจะไม่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมครับว่า มันไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแผนถูกไปตลอดนะครับดังนั้นการที่เปลี่ยนแผนแล้ว ได้มากกว่าการที่ไม่เปลี่ยนแผนยังไงก็ถือว่าดีนะครับ แล้วครั้งที่4ที่5นะครับก็มีการเปลี่ยนแผนแบบ ไปใช้แผนแบบ ผสมเองนะครับผสมเองซึ่ง ก็ปัจจุบันนะครับพี่เขาก็มีกำไรประมาณเนี่ยครับ ถึง1,700,000ละก็มีกำไรขึ้นมาอีกหลายเท่าไม่ใช่นะครับจากถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยจะมีกำไรอยู่ประมาณ 60,000 นะครับ 6-7 หมื่น แต่การเปลี่ยนแผนเนี่ยทำให้มีกำไรประมาณ 180,000นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ เกือบ3เท่าเลยนะครับ ก็ สำหรับตัวอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันผมก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าของข้อมูลนะครับที่แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แชร์ว่าเอ้ยพอร์ตกบข.เป็นอย่างไรนะครับก็ต้องขอบคุณมาในโอกาสนี้ด้วยอย่าลืมนะครับว่าเงินกบข.แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดอันนั้นเป็นความคิดของคนที่คิดจะใช้เงินนะครับแต่สำหรับบางคนที่เขาไม่มีความจำเป็นหรือเขาฝึกออมเงินฝึกใช้เงินให้น้อยนะครับเงินกบข.เขาสามารถออมต่อได้ยาวๆมันก็จะโตต่อนะครับ